อุ้ยเกือบตายนะ เฮ้ยเข้าไปไหม
ずーっとそのままの君でいてね。
อามาสำหรับ skin นี้นะครับ <coughs> อ่า skin อุลตร้าแมนเรียวมะโอ้โห โจมตีอีกแล้วเหรอไอ้นนท์ <laughs> อ่าเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราจะเจ๊งกันขนาดไหน อันนี้คือเราต้องฆ่าเอทคิลเลอร์ใช่ไหมเลือดหนึ่งร้อยเนี่ย แล้วเราก็ถึงจะได้ skin อุลตร้าแมนมา <coughs> เฮ้ยมีครั้งหน่วยวิทยาด้วยโอ้โหเพลงนี่ขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องหา sound ประกอบ เราโจมตีอย่างหนักเลยดีกว่าเพื่อโดนเอ็ดคิลเลอร์ ไม่ต้องแสดงหรอกสเปกตรัมสิบเก้าคูปองสเปซบรีมไป จ้า อ้าวสัตว์แบ็คคิงได้อะไรมาวะ สี่ห้าเนี่ยนะโอ้โหขอบคุณมากเลยกูขออีกทีหนึ่ง เฮ้ยโดนแบ็คคิง โอ้โห คือนี่มึงปล่อยลำแสงเหรอกูนึกว่ามึงเป่าใส่ตีนมัน <laughs> ปัง อ๋อใช่ไหมจ๋าทีละสิบเลย เดี๋ยวกูต้องโจมตีอย่างหนักแล้วแหละกูว่าทีละสิบไม่ค่อยคุ้มว่ะ มา โจมตีอย่างหนักนะ เมื่อกี้ไม่นับนะเมื่อกี้เรากดวอร์มๆไปก่อนประมาณสามที เอานะ อุลตร้าแมนสเปซ โอ้โหไอ้เหี้ยตายหนึ่งตัว เอ้าเฮ้ยอะไรวะ อะไรของมึงไว้ควายไป โอ้โหแม่งดียี่สิบ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงไม่ยิง เรากดไปสองรอบแล้วสัตว์ประหลาดตัวขวาตายเยี่ยมมากคือเลเซอร์มึงเบี้ยวเหรอ ไอ GM หน้าหมีมึงแหกตัวดูว่ากูจะเจ๊งหรือว่ากูจะไม่เจ๊งเพราะกูกดไปสามรอบแค่นั้นเองเมื่อกี้นี้ประมาณพันคูปองนะถ้ากูยิงทีเนี้ยถ้าโดนนะไอ้สเปซบีมถ้ามันไม่โง่นะกูบอกให้ถ้าอุลตร้าแมนไม่โง่นะเว้ยถ้ามันยิงโดนนะมันเหลือสองตัวแล้วมันควรจะยิงโดนนะเว้ยรู้ป่ะอุลตร้าแมนยิงหน้านี่ ไป ปัง เออ โอ้โหเออเออเออเอาแล้ววะ เอาแล้วนนท์ เอาแล้ววะ แขนขาดแล้วไอเอกคิลเลอร์แขนขาดแล้วยิงอีกทีหนึ่ง ปัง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 อ๋อขอบคุณมากไอ้สัตว์ไปเลงไอ้ตัวปัญญาอ่อนนี่ เอเลี่ยนอาด้าไม่เอาแล้วพอแล้วโอ้โห แม่งไม่ยิงตรงกลางวะไอ้เหี้ยคือมึงยิงตรงกลางอะถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยตรงกลางเลื่อนลดแล้วแล้วมึงไป กระเถิบไปทางนู้นได้ยังไง เอาให้โดนดิมึงโดนมันก็ตายแล้วเนี่ยเลือดห้าสิบห้าเอง ไป ลบสิเฮ้ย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  อ้าว อะไรวะ เฮ้ยไอ้มาสักทีสิสกินหน้าโง่นี่ไม่ไหวแล้วเจรัญญาบอก ไอ้เหี้ยนี่มึงต้องมาแล้วควายเจ๊กูส่งมาด่าแล้วมึงเห็นไหมดาวเป็นหมื่นแล้วเยมถ้ามึงยังไม่โผล่มานะเนี่ยกูเจ๊งแล้วนะเนี่ยฮะย้ายมันเกินสองพันได้ป่ะสกินที่แล้วก็ไม่ถึงสองพันกว่านี่ไป ตรงกลางเออ อะไรวะมาแล้ว มาแล้วหมดกันเลย อ๋อยา Enemy I just keep moving ตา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 ไอ้ยาตาเจนี่กูเกลือไอ้ยาตาเจนี่กูเกลือไอ้ยาตาเจนี่กูเกลือ สกินนี้เราเกลือนะเว้ยรู้ป่ะ มาเล่ดู นี่ไงแทงเป็นกบ นี่ไงตอนนี่ไงเอาเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาหลบดีหลบดีหลบ หลบนะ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  หลบนะเอาเอาเอาเพื่อนเล่นเหรอเอาเพื่อนเล่นเหรอเอาเพื่อนเล่นเหรอหลบได้เหรอ เอาเพื่อนเล่นเหรอเอาเอา เอาเอาฟิกฟิกเอาเอาเอาสองตัวนะเอาสองตัวนะ เอาเนี่ยเอาอ้าวอะไรอ่ะว้า สองตัวก็ไม่กลัวหรอกนะน้องอุ้ยเกือบตายนะ เฮ้ยเข้าไปไหม
ไม่มาแล้วไงไม่มา
โอ้โห ไอ้เหี้ยแทงทีเดียวได้สองตัวเลยว่ะ Double kill มึงรู้จักจึ้งมึงรู้จักจึ้งเหรอ เรื่องจึ้งไหม อ้าวจึ้งแล้วกู จึ้งอ่ะ จึ้ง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  จึ้งเฮ้ยเฮ้ยสู้ได้นะอุ้ยโหเกือบไอ้เหี้ยนิดเดียวเองไอ้ควายสกโดดเข้ามาในป้อมอุ้ยอุ้ยไม่ผิวแล้วอุ้ยพอก่อนเยอะไป อุ้ยอุ้ยจึ้ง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 อุ้ยจึ้งตายไปหนึ่งตัว เฮ้ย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  แม่งมึงเตะมึงเตะทีเดียวคอมกูค้างเลยนะอุลตร้าแมนเฮ้ยระวังระวัง นี่ไงตอนหนึ่งที แทงเลย ตาย ห้าว่ะโดนเปล่า ทำไมมีแค่สองตัววะ จึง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 อ๋อนี่ไงล่ะหกตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย หกแล้วนะ
พี่นนท์พี่พี่นนท์
มานี่มาเนี่ย
เอามาดิพี่นนท์
มึงเข้าดิมึงเข้าดิมึงเข้ากูตามเลยเนี่ยกูเอานี่ออกรอเลย
มาแล้ว
โอ้โหดูดิไม่โดนเลย
นี่ โอ้ยดิ
อ๋อกูล้าดิโอ้ยิงไม่ตีวะกูตามปล่อยตีเฮ้ยตัวนี้นิ่งไอตัวนี้นิ่งไอตัวนี้นิ่ง
ตายตายพี่นนท์
เอ
นี่นี่โอ้
อโดนลำแสงตายมูลาดอย่างนี้มูลาดอย่างนี้ดักดักรอดักมูลาดอยู่
บอกผมกำลังผมกำลัง
นี่ไงมูลาดมาพอดี
หน่อยดิผมเก็บหมดนะผมเก็บหมดนะ
ตายโอ้ เฮ้ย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 อุ้ยกูทำได้ไงวะ
วางเก็บหมดอย่างนี้ เออเก็บหมด
ไอ้เหี้ยกูทำได้ไงวะเนี่ย ไอ้สัตว์กูงงเลย
นี่คุณจะไปพี่นนท์
เฮ้ยกูทำได้ไงวะไอ้เหี้ยกูอยากได้ภาพรีเพย์จัดเลยเมื่อกี้กูทำอะไรลงไปวะ
เออ
เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอย่าเพิ่งตีป้อมนะ
คือมัน ไม่ขาบอกเลยพี่นนท์ขาบอกเลยพี่นนท์
ไอ้สัตว์กูแทงทีเดียวตายเลยเสีย
โอ้จบแล้วโอ้โหเออ โอ้พี่นนท์ผมบอกอยู่บนจบไง ผมไม่ไหวเลย พี่บ้าขี้ผมอ่ะ
ครับป่ะ